สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมเมื่อวานนะครับสามัคคีผมให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เนาะใครรูดที่เจ็ดเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดนะครับมาสายรูดนะครับรอบแรกสามัคคี วี ไอ พี ให้หกกับศูนย์นะครับผลที่ออกแปดหกหนึ่งกับแปดแปดเนาะท่านใดรูดที่หกเข้าไปที่หกหนึ่งตรงๆเน้นๆนะครับผลอาเซียนนะครับเนาะผมให้ห้ากับหนึ่งนะครับศูนย์ สาม ห้า แปด หกนะครับของเราสาม ห้าไม่มีเนาะหนึ่งไม่มาท่านใดเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม ห้านะครับเมื่อวานนี้แปดเดินเนาะแปด ศูนย์ แปด แปดแล้วก็แปด หกนะครับส่วนในวันที่ยี่สิบห้านะครับลาวสามัคคีนะครับพี่ๆสามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลขหกกับเลขสองนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สอง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง แปด หก ศูนย์ หก เจ็ด หก แปด สามตัวหก สอง แปดนะครับสามัคคีนะครับ วี ไอ พี เนาะสามัคคี วี ไอ พี ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหกนะครับได้เด่นนะครับได้เด่นตัวเดิมเนาะนะครับหก สาม หก ห้านะครับหก เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้านะครับสามตัวศูนย์ หก ห้านะครับส่วนลาวอาเซียนนะครับลาวอาเซียนคืนนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับสายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ สามอืมจะเขียนสี่ ห้านะครับพี่สี่ ห้า สี่ หกนะครับสามตัวสี่ ศูนย์ หกนะครับนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับสามลาวก่อนรอบดึกของเราก็ตามนี้เลยนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนนะครับในค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ